คลิปนี้จะพามาชมดอกกุหลาบสีแดงนะคะ เขาเรียกว่าแดงวาเลนไทน์ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ คลิปนี้จะเป็นกุหลาบล้วนๆนะคะ จะไม่มีนางแบบมารีวิวนะคะ ถ้ามีนางแบบ ขอเป็นคลิปหน้านะคะ รอชมได้ค่ะ คลิปนี้คือจะ กุหลาบแดงแรงฤทธิ์นะคะ แดงแป๊ดเลยค่ะ แดงสดจริงๆนะคะ เก็บภาพนะคะมาให้ฝากเพื่อนๆช่วงเย็นๆนะคะ แดดกำลังสวยค่ะกำลังพอดีนะคะ ไม่จ้ามาก เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แสงแดดเขา จะลำไรลำไรอะค่ะ สวยค่ะเพื่อนๆสวยมากค่ะ กุหลาบขาวโรยแล้วนะคะ อันนี้กุหลาบชมพูค่ะกำลังจะติด ช่อแล้วนะคะ ถ้าเขา ช่อเขาแบบ สวยๆแบบนี้นะคะ ยอดอ่อนๆเนี่ยคือ หมายความว่าเขากำลังจะติดช่อให้เราชมค่ะ จะออกดอกนะคะ นี่ค่ะ ก็มีหลายช่อเลยค่ะเพื่อนๆพี่ลินก็ไม่ได้ปลูกอะไรดูแลนะคะ ไม่เคยใส่ปุ๋ยด้วยอะค่ะ คือเอาตั้งทิ้งๆไว้แล้วก็รดน้ำนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเขาจะบานแล้วนะคะ นี่เป็นตุ่มๆแล้วค่ะ เป็นช่อขึ้นมาเห็นไหมคะ ว้าว สวยมากเลยค่ะ เนี่ยคือช่อสีชมพูนะคะอันนี้ นี่อีกช่อหนึ่งนะคะ อีกช่อหนึ่ง นี่ สวยค่ะ และอีกมุมโน้นนะคะ อีกมุมโน้นก็จะเป็นสีม่วงค่ะ เป็นกุหลาบมอนหอมแรงค่ะ แต่กลีบดอกก็จะไม่ใหญ่นะคะ จะดอกกระจิ้วกระจิ้วกระจิ้วแต่ว่าสวยค่ะ แบบ น่ารักอะละมุนมาก หอมแรงนะคะ ปลูกไว้ก็หลายต้นนะคะ หลายกระถางมาก แต่ว่าตายก็เยอะ โอเคค่ะ คลิปนี้ดอกกุหลาบแดงนะคะ คลิปหน้ามีนางแบบรีวิวนะคะ รอชมนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวยๆค่ะ แดงสดจริงๆนะคะ แล้วบานทนนะคะ ช่อนี้คือบานหลายวันแล้วก็ ไม่โรยเลยนะคะ ยังสดปิ้งอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ ยังแจ่มอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวเราก่อนปิดคลิปนะคะ เรามาชมใบยะนางสดๆนิดนึงนะคะ เนี่ยกำลังใบเลื่อมสวยเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ช่อกอนี้ก็สวย มีอัญชันด้วยนะคะ ก็มีต้นอะโวคาโดด้วยนะคะ ยังไม่ได้รีวิวเลยค่ะ ว่าจะ รีวิวพร้อมนางแบบนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดติดตามให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ